สวัสดีครับผมก๊อฟ SpecialistCaraudio ครับวันนี้เราก็อยู่ใน Mini R56 นะครับ มาพร้อมกับจอ Android ตรงรุ่นนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีชุดหน้ากากอันดับแรกนะครับก็จอ Android ของ Kenzen นะครับขนาด 9 นิ้วนะครับ ซึ่งมาพร้อมชุดปลั๊ก canbus ตรงรุ่นด้วยนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนจอยังไม่พอนะครับเสริมด้วยความปลอดภัยกล้อง 360 องศาด้วยครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Android ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android ของ Kenzen นะครับขนาด 9 นิ้วครับสเปค Ram8 Rom128 นะครับ Google Map ครับแน่นอนครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับการเดินทางนะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ Google Map นะครับเนี่ย ท่องเที่ยวทั่วไทยครับลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ SpecialistCaraudio ได้เลยนะครับ โอเคยังไม่พอนะครับ YouTube ครับนี่ครับมีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ที่สำคัญครับเราสามารถนะครับแบ่งได้2หน้าจอได้ครับ ระบบ Split Screen ครับ นะครับเดินทางด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ อยากฟังเพลงเดียวนะครับเลื่อน นะมาได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ในหน้าแอปลิสต์นะครับ AIS Play ครับ ข่าวสดครับ3579อมรินทร์ทีวีครับ เนี่ยแต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับ
หวาดกลัวอะไรครับ
ช่วงนี้นะครับข่าวแผ่นดินไหวนะครับมาแรงมากเลยครับ เปิดทุกช่องมีทุกช่องครับ
ครอบครัวได้ไหวไหม
นี่ครับ
แล้วครอบครัวเขาพอมีเงินเขาไปตั้ง
แต่ปุ๊บมาปั๊บครับ ลื่นแรงเร็วครับ
ที่พบว่า มันดู
โอเคครับยังไม่พอนะครับรองรับ Netflix ด้วยครับนี่ครับมีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของกล้องครับนี่ครับกระจังหน้านี่ครับ ไม่ได้เลยนะฮะ เจาะวางก็ไม่สวยนะครับนี่ฮะเราก็จะใช้เป็นแผ่นเพจนะครับนี่ สวยงามครับ นี่ก็คือใต้กระจกมองข้างนะครับ นี่ครับบริเวณใต้ เหนือป้ายทะเบียนนะครับครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดครับโอเคครับครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับกล้อง360องศาครับท่านผู้ชมครับ เราสามารถนะครับกดแบบทัชสกรีนได้เลยครับ เป็น 2D แล้วก็ 3D นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมนะครับที่เวลาเราเอารถ จอดเทียบฟุตบาทนะครับเส้นสีส้มเส้นปะตัวนี้นะครับจะเป็นเส้นบอกเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยจะห่างฟุตบาทได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเส้นสีส้มตัวนี้นะครับเส้นป่าตัวนี้ติดกับขอบฟุตบาทแล้วนะครับล้อแม็กของท่านไม่โดน ฟุตบาทแน่นอนนะครับ แล้วก็หักตามวงเลี้ยวด้วยนะครับ บางทีรถลูกค้าเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนแม็กแพงๆมานะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเช็คได้นะครับเป็นทั้ง 2D แล้วก็ 3D ด้วยครับนี่ครับ ตัวรถก็เป็น MINI เลยนะครับนี่ครับ กดเช็คได้ครับทุกมุมมองครับ ปลอดภัยแม่นยำแน่นอนครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เนี่ย กล้อง360องศาครับ นะครับเราจะออกจากที่จอดรถนะครับเราก็สามารถเช็คได้ครับ นะครับออกจากที่จอดรถแล้วครับนี่ครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ ภาพคมชัดครับท่านผู้ชมครับ นะครับมุมเลี้ยวนะครับด้านซ้ายนะครับที่ผมซูมไปตรงนี้นะฮะนี่ครับอันนี้คือมุมฟุตบาทนะครับเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยนะครับว่าเบียดฟุตบาทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับนี่ครับ เราก็สามารถเช็คนะครับมุมซ้ายได้เลยนะครับนี่ฟุตบาทนะครับ ยังไงไม่เบียดแน่นอนนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับก็ตัดออโต้เลยนะครับ เนี่ย ตัดออโต้เลยนะครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ